ท่อเป็นที่นิยมอย่างมากเขาเรียกหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ ดูฝาท้ายครับดูฝาท้ายเป็นรูปแมวครับแมวเหนียวซับครับเป็นเท่าแก่เลยหางครับโอ้โหนี่เป็นปลาคาร์ฟครับปลาคาร์ฟเรียกทรัพย์นี่เป็นเหรียญเงินเหรียญทองนะครับฝาท้ายนะครับก็สีแดงแต่เป็น paint เป็นรูปสิงโตนะครับเป็นเจ้าป่านะครับเพราะว่ารถคันนี้อยู่บนดอยนะครับคือวิ่งสินค้าจากบนดอยลงมาข้างล่าง สวัสดีครับผมหนูอีซูซุลำปางนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอรถ10 ล้อพ่วงนะครับเป็นรุ่น FXZ 360 นะครับว่าลูกค้าสั่งต่อรถกับเราไว้แล้วก็เขาแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเชิญไปรับชมได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าจุดแรกเขาแต่งอะไรบ้างหนึ่งกันชนยื่นย้ำเป็นสแตนเลสนะครับอันที่สอง อันนี้คือหน้าจีก้าแบบญี่ปุ่นเลยนะครับ สวยงามครับตัวนี้สวยงาม แล้วก็กระจกนาซาครับโอ้โหนี่ส่องได้ดีมากเลย แล้วก็ไฟสปอตไลท์เป็นเซนเซอร์นะครับ ดูนะครับสวยมากมีเสาธงนี่ รถคันนี้เป็นสีแดงแรงซับนะครับหายากมาก สีนี้ทำยากมากนะครับบันไดครับบันไดก็เป็นสแตนเลสดูนะครับสแตนเลสสวยงาม ซุ้มล้อก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ดูหุ้มมือจับนะครับเป็นสแตนเลสเหมือนกันดูสวยงามนะครับ บันไดยังเป็นสแตนเลสเลยนะครับล้อครับล้อชุบ เป็นล้อชุบสแตนเลสนะครับสวยงามนะครับ ตัดด้วยสีแดงแรงซับนะครับ แล้วต่อไปดูนะครับ ตัวถังเป็นกระบะเหล็กสูง2 เมตรนะครับเอาไว้บรรทุกพืชไร่โดยเฉพาะ นะครับรถคันนี้วิ่งไกลครับวิ่งจาก บนดอยครับเพื่อลงข้างล่างนะครับ แล้วก็ดูนะครับมีตัวนี้ด้วยมิชลิน นะครับ ถ้าแถวทางภาคกลางเรียกว่า10 โท 10 เอกนะครับถ้าตัวเดียวก็10 ตี 2 ตัวก็10 โท 3 ตัวก็10 เอกนะครับ ต่อไปไปดูนี่ ท่อครับ ท่อเป็นที่นิยมอย่างมากเขาเรียกหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ สุดยอดครับกี่ใบครับนี่ที่กันชนตรงนี้ การโดนกระแทกนะครับ เป็นสแตนเลสเหมือนกัน ต่อที่อู่โชคเจริญทรัพย์นะครับ ต่อมานี่ บังโคลนสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ไฟเป็น LED ไฟเลี้ยวนะครับ LED ทั้งหมด ล้อก็เป็นสแตนเลสนะครับอันนี้คือ ที่ลูกค้าสั่งแต่งนะครับ บังฝุ่นนะครับขนาดใหญ่นะครับนี่ชุดแต่งไฟ ไฟเลี้ยวด้านท้ายนะครับ ไฟถอยก็เป็น LED ครอบด้วยสแตนเลสนะครับ ดูฝาท้ายครับ ดูฝาท้าย เป็นรูปแมวครับ แมวเหนียวซับครับ เป็นเถ้าแก่เลย นี่คือเถ้าแก่เจ้าของรถโดยตรงนะครับ ดูนะครับ นี่ ต่อไปดูหางครับ โอ้โห นี่เป็นปลาคาร์ฟครับ ปลาคาร์ฟเรียกทรัพย์นี่เป็นเหรียญเงินเหรียญทองนะครับ เป็นเถ้าแก่โดยตรงนะครับ ดูนะครับ บันไดก็เป็นสแตนเลสนะครับ บังโคลนก็สแตนเลสเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ ความสวยงามของเขา มาดูต่อนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ กล่องใส่เครื่องมือ ยัง paint นะครับ ยังมีทำสีเป็นลายสวยครับ ตรงนี้นะครับ บังโคลนท้ายก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันล้อชุบเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ ความสวยงามของเขาสีแดงแรงซับนะครับ ฝาท้ายนะครับก็สีแดงแต่เป็น paint เป็นรูปสิงโตนะครับ เป็นเจ้าป่านะครับ เพราะว่ารถคันนี้อยู่บนดอยนะครับ คือวิ่งสินค้าจากบนดอยลงมาข้างล่าง เพื่อเอาสินค้าแบบข้าวโพดหรือเป็นพืชผลทางเกษตรนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ ก็เลยต้องเป็นสิงโตที่เป็นเจ้าป่าเจ้าตลาด ต่อมาด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นบังโคลนเหมือนกัน เห็นไหมครับ ไฟท้ายนี่จะเป็น LED ครับ ทันสมัยมากรุ่นนี้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ ก็จะเป็นล้อชุบเหมือนกันสแตนเลสเหมือนกันนะครับ นี่คือตัวรถโดยรวมนะครับ จะเห็นอย่างนี้ ด้านนี้ที่วางยางอะไหล่นะครับ เขาสามารถใส่ทั้งสองล้ออยู่ด้านหางนี่เลยนะครับ นี่ก็เป็นสแตนเลสกันชนด้านนี้ครับ ที่ว่ากันมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้าใส่นะครับ นี่นะครับ นี่บังฝุ่นก็เหมือนกันแต่งสวยครับ ดูถังน้ำมันนะครับ เป็นถัง 600 ลิตรนะครับ เพราะว่ารถคันนี้วิ่งยาวครับ เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาเกินน้ำมัน ถ้าเสียเวลาเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการวิ่งส่งของสินค้าให้ลูกค้านะครับ เลยต้องใช้ถังน้ำมัน 600 ลิตร มันจะวิ่งได้ยาวและได้ไกลกว่านะครับสรุปโดยรวมนะครับ รถคันนี้นะครับ ที่ต่อกระบะสีแดงแรงซับนะครับ ความสูงของมันอยู่ที่ 2 เมตรนะครับบรรทุกน้ำหนักได้เนื้อสินค้าจริงๆก็ประมาณ 31 ตันนะครับ ตัวนี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ